ใคร ไปเลยหนึ่งลูกไปเลยสองลูก
โอ้ โหไม่ตาย
แตกหนึ่ง
สวย
เฮ้ย เพื่อนอันนึง
เข็มเดียวรักษาทุกโรค
กูเราไปช่วยกูเราไปช่วย
ดูหญิงเกินเออ lady first
ไอสัตว์เป็นไรไม่กับคนจีนไอคนชิงเฉงชางไงไอ้เหี้ย กูโดนชิงชงเชงแน่ไอ้เหี้ย
ชิงฉุงช่างฉิงช่างฉิงฉงฉาง
จริงช่างโอ้คนจีน
ชิงชงเชงอ่ะไม่ใช่ชิงชงเชง
<laughs>
อุ้ยไม่เห็นโอ้มีคนปูสโมก
อ่ะเหี้ย
ชิงฉุงฉางชิง
ก่อน
ชิวชิชอฉีชอ
เจอสองคนเจอสองคน สัตว์เอ้ย ไอสัตว์เอ้ยใช้ไทป์ 2A ทำไมชอบใช้กันว่าปืนเนี่ยใช้แล้วโหดเหรอ
แต่เราไม่สนใจจริงพี่
เออใช้แล้วมึงคิดว่ามึงเก่าเหรอ
เพื่อนตื่นหน้าเลย
ไอ้เหี้ย
เออ
เฮ้ยเฮ้ยมึงอย่าอินคอมแบทใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ไม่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 จะ What
มึงอย่าทีมนี่ดิเดี๋ยวระวังมันเตะมึงกูไม่รู้นะ
เดี๋ยวข้ามทีแบบ โอ้โห
กูว่าแล้ว
ห้องเต็มเปล่าวะ ห้องไม่เต็ม
ไอ้ เอ้ยไอ้เหี้ย
เรียบร้อย
เดี๋ยวกูขอไลฟ์สด YouTube ด้วย เพราะว่ากูอยากทำ YouTube พอดีเลย
อืม อ่ะ
ชื่อช่องว่าอะไรวะชิงชงช่องเหรอ
เป็นไร ไม่มาชมบอกมันสบายก็ไม่ตายหรอก ยังไงเวลอัพเลย
เฉียดเฉียดไอ้เหี้ยเออจัดการมาหน่อยดีมาก ไอ้เหี้ยแม่งดี แต่ข้อเสียคือมึงรัดกูหาพ่อ <laughs> โอเค5 นัด เอาไปหนึ่งลูกสัตว์ เฮ้ยเฉียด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 โอเคหลบกูหน่อยเลือดกูน้อย
ยิงกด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 
เลือดกูเหลือ12เนี่ย
อ่านว่าพี่เอาช่วยเพื่อนเสีย
มาอยู่ร้านฉันเลย เดี๋ยวช่วยนิ่งๆก่อน สัตว์เอ้ย
นี่ตรงนี้ ในบ้านนี้ในบ้านนี้ไงในบ้านนี้ไง
มันอยู่ในบ้านน่ะ เล่นโกงไอ้สัตว์ไอ้ใหญ่กูเล่นสไนนะไอ้
เฮ้ย
หาพ่อ หาพ่อของเดี๋ยวกูแทงเดี๋ยวกูมีโต้แทงมึงเลย
โตอีโต้
จากว่ามีโต้อะ
รู้จักรู้จักนี่ยังไงอ่ะมีดหำไป
เฮ้ยเดี๋ยวกูขึ้นด้วยเดี๋ยวกูไปขึ้นด้วย
นี่รู้จักมีดหำมีดหำแตงมีหำแตง
อ้าวไปขึ้นเรือดิ เอาเรืออยู่นอกฝั่ง
มันเป็นอเมริกาพี่เจอคอมโมก็
เฮ้ยมีคนอยู่ข้างล่าง มีคนอยู่ข้างล่าง กูเห็นเลยมีคนอยู่ข้างล่างกำลังใช้สไนกูเห็นจะๆเลยตอนเนี้ยเห็นกระสุนด้วย
พี่ลองไปสเปรย์ไว้ให้กู ออกไป ตอนนี้ขอไปซ่อมรถถังก่อนรถถังข้างนอกถังละ มันไม่กระสับมันเอเอด้วยว่ะ
สไนยิง <laughs> สไนยิงไม่ได้
บ้านที่ไหนเฮีย
แคมทำไมแคมทำไมแคมทำไม
มาละ
อย่าขอ
เฮีย
<laughs>
โอ้โหไอ้สัตว์แม่งเล่นทีมอ่ะ ไอ้เหี้ยมีคนอยู่ในบ้านแม่งเล่นบ้านหาพ่อมึงเหรอ
โอ้ยเกือบตาย
มันคือแบบคือมันจะตายใช่ไหมแล้วแม่งมีคนไอ้คนในบ้านเนี่ยที่กูแบบกูยังแบบยังล้างแค้นไม่เสร็จแบบแม่งมาฆ่ากูเว้ย
เอ้มาจิ้ง มาจิ้งโถส้วม
โอ้เลย ใครก็ได้เอายาให้กูหน่อย
อยู่ไหนอะ
อ๋อข้างหลังมึงอะ ข้างหลังอะ ไอ้เหี้ยเอ้ย เอ้ย
โอ
เดท้
เข็มเดียวรักษาทุกโรคอะเคยเห็นเปล่า
แม่ง
เจ้าเสื้อในเรื่องพรหมลิขิตบอ
มา
เจ้าเสื้อในเรื่องพรหมลิขิตบอ
ผมลิขิตเอ้ย
หารถขับ
ผมลิขิต ผมลิขิต แป๊บนะยังไงเดี๋ยวกูต้องปิดไมค์กัน ขอปิดไมค์นะเพราะว่ามันแหลก
เกี่ยวเหรอ
เดี๋ยวดีสัตว์
เออเกี่ยว
นี่ไม่เอาไม้ต่อนะหูฟังในโทรศัพท์พี่ผมก็ทำดูก็ลื่นนะ
โอ้โอ้โอ้ สวย
โอ้ละ
โอ้ อะไรวะ เดี๋ยวกูล่อปืนใหญ่ยิงแม่งเลยเครื่องบินเนี่ย
อะไร motherfucker
เฮ้ยมึงเดินผ่านกูมึงก็ชุบกันหน่อยดิเย้ย อยากรู้ความแรงไม่แรงต้องไปด่านนั่นด่านอะไรไอ้นั่นอะอะไรวะที่มันสู้กันในเมืองอะที่มันเป็นอาคารบ้านเรือนอะที่เป็นอาคารเยอะๆอะ แล้วก็อีกอันหนึ่งที่เป็นด่านบ้านเยอะๆด่านบนภูเขาอะ อันนั่นแหละโคตรแดกสเปคเลย เฮ้ยอะไรวะเกิดมาเองเนี่ยโอ้ยเหี้ยเอ้ย โอ้ แม่ง
ให้ไปเล่นเมดิกด้วยเนี่ย
ข่วยเอ้ยต้องเกิดไปเฮียนี่ยิบวิ่งมาปาดส้นตีน เออ เออก็ไม่คอขวดนี่หว่า <laughs> เรียกว่า CPU คอขวด นี่ปรับภาพไฮเล่น stream ไปด้วยไหวอยู่นี่หว่า
จากได้เดี๋ยวกูต้องไปก่อนละแค่นั้นแหละพรุ่งนี้เจอกัน
สามทุ่มเองนะ
ได้เดี๋ยวกูต้องไปก่อนแป๊บนึง
เออ
โอเคครับพรุ่งนี้เจอกัน
เออ
อะไรแบบว่าเมื่อกี้
No no
บ้าว่ามึงมายิงรถถังยิงทำห่าอะไร
โอ้โห
บ้าเปล่า
กลัวโอ้โห
มึงบ้าไปแล้วไอ้ชาย เอาทำไมมันกดฮิวไม่ได้วะเฮ้ยเมื่อกี้กดฮิวได้อยู่เลย
จริง
ตลกแล้วนะปะโถตลกแล้วไอเวน
โอ้ยร้อน
โอ้โหเหี้ยการ์ดจอ9597ว่ะ
ฮะจริงดิโอ้โห
เออการ์ดจอ97 98
ผมต้องส่งให้ของพี่ไอ
ถ้ามันไม่100%เต็มก็โอเคแล้วมันร้อยไม่เลข100%ก็โอเคแล้ว
ขอเธอเล่นคลาสอื่นก็เล่นอะไรแล้วถังแต่พอเราเปลี่ยนคลาสเปลี่ยนคลาสอันนี้แล้วหน้าโอ้โห ไปกันครับหน้า
อยู่ที่90กว่าเปอร์เซ็นต์ก็ไม่เท่าไหร่ แต่ถ้า100%ตลอดก็
เรายอมแพ้
การ์ดจอไปไว
โอเคผมยอมแพ้ อากาศร้อนไปเหี้ย
อากาศมันร้อน
จะปิดแอร์เฉย
ชุบมันอย่างนี้แหละดื้อๆเลยเอา จะชุบเพื่อนไปกดเลขสามเฉยเลยเป็นไงเข็มเดียวรักษาทุกโรคเป็นไง <laughs> เข็มเดียวรักษาทุกคน คนละเอ้ยแม่ง คนละเข็ม ทำไมผู้เล่นเดินเหมือนบอทเลยวะ เดินเหมือนบอทเลยอ่ะ
แต่งานกับแพ็คโจเซนโอ้โห
เดินเหมือนบอทเลย
โอ้ถัง โอ้โหถังมันก็ช่วย support ผมจะเป็นแนวหน้ายังไงเนี่ย โอ้ จบแล้วโอ้เอาเข้าไปเล่นอะไรไม่เล่นโอ้ แล้วรถถังอะโอ้ยแค่รถถังมันด้านมันไม่แคมป์เอ้ยมันแคมป์มันไม่ดัน จบแล้ว
เมื่อไหร่จะยึดได้นะด่านนี้ยึดโคตรยากเลย
มันเอารถถังแค่มันเอารถถังแค่
เข็มเดียวคนละเข็ม คนละเข็มจ้าคนละเข็มจ้า
โน้ โอ้ย
เฮ้ยทำไมมันฮิวเลือดไม่ได้วะ
โน้
เอ้ยฮิวเลือดไม่ได้อะไรเนี่ย ออกแม่ง
เดี๋ยวเราพี่ผมชุบไม่ได้หรอผมไปผมไม่ได้
มันฮิวเลือดไม่ได้อ่ะเกิดอะไรขึ้น
อ๋อพี่อ๋อพี่บอกเหรอ
ออกแล้วมันฮิวเลือดไม่ได้
อืมอืมจบออกมาแล้ว
แบบไปดู skin ดิรู้สึกว่าจะได้ skin แล้วเนี่ย
โอ้ไม่นะจุดบีก็โดนพี่จุดบีก็โดน
นี่ไงได้แล้ว skin
อ๋อเอ้ย ออกไปแล้ว ส่วนเหี้ยเนี่ยโอ้โหจุดบีแม่งก็จะยึด no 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 เอารถถังใครไงงั้นเลยอะ
<laughs> นี่ไง skin นะเป็นไง ทอง skin ทองทองไหมล่ะ โอ้โหไทยเอ้ยไทย2A มีอีก อ๋อ มันมาทีละอย่างนี่ว่าอ๋อเข้าใจแล้วมันให้ทำทีละสองทีละสองนี่ว่าเอ้ยไม่มันให้ทำทีละอัน
ครับพี่ อะไรเหรอ
นี่ไงไทป์ 2A เนี่ย อันนี้มันให้อาทำอะไร อ๋อให้ยิงยิงไม่ต้องเข้า scope ยิงแบบปกติไม่ต้องกดเข้า scope ยิงปกติเจ็ดชีวิตโอเคเดี๋ยวเราเดี๋ยวไปเอาอีกเอาอีกเอาอีก
นี่มาสปอน
เดี๋ยวกดจอยตามคนนั้นไป
อันนี้เขาบอกว่า
การ์ตูนเมื่อกี้
มาดูมาเช็คนี่ดู
อ๋อ
แป๊บนึงนะหาห้องคอมมิวนิสต์แป๊บ
ไม่หาเซิร์ฟไทยเล่นดีกว่า
เออ community โอ้เรียกคอมมิวนิสต์จบละ
เซิร์ฟเวอร์บ๊อบเขาเปิดป่าวะ
เออมีอยู่ไทยแลนด์เหรอ โอ้โหรออีกนานเลยพี่เซิร์ฟเต็มจ้า
เซิร์ฟไทยอ่ะ TH
มีอยู่ไทยแลนด์เหรอพี่เซิร์ฟเต็ม
โอ้โห ไม่แต่เซิร์ฟของไดอ่ะ
พี่จะอันนี้จะออกมาที่แต่ที่ต้องรอคิวน่ะ
ไม่ได้เซิร์ฟของได
อย่าเล่นอย่าขอลองเซิร์ฟได้มันทุเรศ
ถังฟรีถังฟรี
ขอร้อง
โถผมจะกดจอยใครได้
พี่ไม่เห็นเหรอ
โอ้ยมาแล้วจอยเข้ามาแล้ว อินคิว2เข้าไปแล้วรอคิวอยู่
นี่ไงผมเข้าใจละ
รอคิวอยู่ จะไปทำตอนแรกว่าจะเลิกก็แหละแต่เห็นได้ทำภารกิจดีกว่า
แต่ โอเคหลังจากที่ได้ถ้าผมเลือกปืนผมเลือกสีแล้วผมจะเปลี่ยนปืนเหลือเลยเฮ้
Type A Type 2A แบบไปนี่ แบบ ทองโคตรเท่
ไม่ใช่โคตรเท่โคตรดี
ทองปืนทองกระบอกแรกรู้สึกดีใจ น่าไง กระบอกแรก <laughs> เป็นเกมเดียวที่แบบ
แต่ที่พี่จอมาหรอผมยังเห็นพี่อัพ
เป็นปืนทองที่ไม่ต้องเติมไม่ต้องเติมซื้อ
ไม่เห็น ใช่ใช่ใช่
ทำ achievement เอา
เออแต่พี่ยังไม่นี่เลยอะไรอันนั้นอะไรนะผมยังไม่เห็นพี่จอมาเลยอ่ะเห็นแค่ loading
ก็ลักจอยเข้าไป
โอ้โหแต่ไทเกอร์ทั้งนั้นเลย โอ้
ยังไงเราก็ต้องเล่นภาพมีเดียม
ได้ละเนี่ยผมก็ได้แต่ เพราะว่าเดี๋ยวถ้าพี่จอมาพี่ก็รอคิวกัน
ไอ quality texture นี้ high effect high ความสว่างก็ high
แต่ปรับ ADS POV นี่ผมรู้สึกว่าผมคุมปืนนิ่งมากนะ ตอนที่ผมเล่นนะแล้วแห่ปืนผมดีจัดอะ ดีจะเล่นไม่ได้อะ ปุ้งปุ้ง
อ๋อเหมือนมัน save ให้อัตโนมัติเลยนี่หว่า save ให้เราเลย
โอ้เพื่อนกดแต่ทำไมแล้ว แต่พีพี ช่วยบนเขาช่วยบนเขาแต่ช่วยบนเขาอ้าวช่วยไม่ได้ขอโทษเพื่อน
เอา เกม fail
นี่ตรงนี้ได้อยู่ตรงนี้ได้อยู่ตรงนี้ได้อยู่ปะ
เฮ้ยเดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวนะ <laughs> เห็นเห็น
โอ
ลอ้ งกดดูไอ้นั่นดิตรง squad อะแล้วดูโปรไฟล์เพื่อนอีกคนดิไอ้50อะไรน่ะ เฮ้ยคนละตีเนี่ยเหรอจอยใครมาวะเนี่ย เฮ้ย เอามันบอก fail เฮียอะไรเนี่ย
ห้องเต็มป่ะพี่ผมดูแล้วห้อง
เอาอ๋อ
ไม่ใช่ไม่ใช่ห้องเต็มมันไม่เกี่ยวห้องเต็มมันไม่เกี่ยวห้องเต็มมันต้องเอาคิวได้เอาคิวห้องเต็มเอาคิวได้
ไอ้เขาเขียนว่า connection fail ใช่ connection fail
เซิร์ฟนอกเซิร์ฟนอกจะเซิร์ฟนอกเกมมันไม่เกมนอกแต่ผมพูดอะไรวะผมดู โอเค เพื่อนอย่ากดตายอย่ากดตายอย่ากดตายเพื่อน คือหมอมาหมอก็ตายฟรีเรายิงฟรีเลยได้ง่ายตัวฟรี
เดี๋ยวจบไลฟ์